ใครทั้งสิ้น ให้เลยมาปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นหน้ารถแล้วเบี่ยงเข้ามาครับ ปึ๊บ เวลาเบี่ยงนะครับ ให้ตัวเรา เลยเส้นแบ่งช่อง แล้วฝืนขืน โอเคคลิปนี้ครับผม มาตามคำเรียกร้องใครเรียกร้องครับพี่ตั้มครับ ไม่มีใครเรียกร้อง นะครับคลิปนี้สอนนักเรียนมือใหม่ จากวันก่อนๆนู้นนะครับที่เบรกจิกจักจิกจักจักจักจิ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 กจักจักใช่ไหม ตอนนี้ ออกถนนใหญ่ได้แล้วครับเย้ ตบมือ นะครับตอนนี้ออกถนนใหญ่ตอนนี้เรากลับบ้านกันนะ เรากลับบ้านกันนะครับ เราขับรถกลับบ้านหลังจากที่เราไปวิ่งซ้อมกันมานะวันนี้เราไปถอยเข้าซองกันนะครับ จริงๆก็ถอยได้แล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ทำนะครับเอาไว้ทำวันต่อถัดไปนะครับแต่วันนี้ขากลับขออนุญาตนะครับทำคลิป ขับรถบนถนน นะครับ ถนนรถ10 ล้อเยอะๆรถเยอะๆความเร็วเยอะๆกระบะบ้าพลังเยอะๆนะครับสำหรับมือใหม่ เราจะ พยายามเข้าเลนซ้าย แต่ด้วยสภาพถนนนะครับ สภาพถนนนะมันชำรุดเราต้องเข้าเลนซ้ายนะครับเข้าเลนซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างเบี่ยงมาครับ ดึงนิดเดียวครับผม แล้วชะลอครับ ฮะ เป็นมือใหม่ไม่ควรแช่ขวาครับวิ่งเลนซ้ายไปก่อน เพราะที่นี่ เถื่อนจริงๆครับ <laughs> เถื่อนจริงๆครับคุณต้อง ระวังดีๆนะครับ กระบะบ้าพลังเยอะวิ่งตรงไปนะครับผม ดังนั้นดูดีๆครับ แต่ฝั่งซ้ายนี่ถนนมันก็พังซะเหลือเกินพี่ตั้มจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องวิ่งหลบดีๆไปก่อนครับแล้วค่อยหาทางเข้าเลนขวา สำหรับมือใหม่เวลาเปลี่ยนเลนช่วงรถเยอะๆรถที่มีความเร็วเนี่ยนะครับ ให้สังเกตเวลาเราเปลี่ยนเลนนะถ้าเพื่อนๆขับรถเริ่มเป็นแล้ว เวลาเปลี่ยนเลนนะครับ บางคนบอกว่าให้ดูด้านหลังไกลๆนะครับดูด้านหลังไกลๆไปได้ก็ไปนะครับแต่ของผมทฤษฎีผมก็คือ ให้สังเกตความเร็วของรถด้านหลังที่วิ่งมานะครับด้านหลังถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆแต่มีความเร็ว ถึงเขาจะอยู่ไกลหน่อย อย่าเพิ่งออกไปเพราะเราจะไปตัดหน้าเขา นะครับถึงรถคันที่อยู่ด้านหลังเรา ต่อจ่อท้ายเราแต่ไม่ขึ้นมาสักทีจ่ออยู่นั่นแหละแต่ไม่ขึ้นมาสักทีไม่กล้าขึ้นมาชะลอชะลอเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วออกไปได้นะครับเพราะว่าความเร็วเขาไม่ได้เร็วมากกว่าเรา นะครับเราเติมคันเร่งแล้วก็ออกไปได้เลย ดังนั้นสังเกตดีๆเวลาเพื่อนๆขับรถ ให้มองที่ความเร็วของคันด้านหลังฝั่งขวาที่วิ่งมาว่าเราออกไปได้ไหมนะครับเราจะออกขวาด้านหน้านะครับเราจะออกขวาด้านหน้าเราได้โอกาสแล้วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เบี่ยงมาช้าๆเห็นหน้ารถใหญ่แล้ววิ่งเข้ามาครับแล้วเบี่ยงเข้ามาครับ ฮะแล้ววิ่งตรงไปครับเป็นไงครับจากวันแรกที่ยังขับรถไม่เป็นกระจิกกระจักเหยียบเบรกหัวทิ่มหัวตำตอนนี้เปลี่ยนเลนได้สบายๆขับรถได้สบายๆตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
100
ความเร็วที่100ตามมาตรฐานชายไทย ใช่ไหม
110
110แล้วใจเย็นคนสวย นะครับ พอเริ่มได้ก็จะเริ่มเห่ออย่างนี้แหละครับวิ่งกันระเนระนาดไปด้านหน้านะครับ มีรถกระบะเข้ามา ยกคันเร่งครับจับความรู้สึกยังเข้าไปใกล้ไหม ถ้ายังเข้าไปใกล้เท้ามารอแต่ถ้าความเร็วเริ่มช้าลงแล้วคิดว่าระยะห่างโอเคก็เลี้ยงคันเร่งไว้ เห็นไหมนักเรียนเริ่มเลี้ยงคันเร่งได้แล้วนะครับ เมื่อเราวิ่งมาทางแบ่งออกเป็น3เส้นเราก็วิ่งเลนกลางไปครับ พอวิ่งเลนกลางเสร็จแล้วด้านหน้าพี่ใหญ่ช้าใช่ไหมเราดูขวาไว้รอครับ ดูขวาไว้รอออกได้ไหมออกได้เปิดไฟเลี้ยวเบี่ยงมาดึงพวงมาลัยนิดเดียวครับเติมเครื่องตามเบาๆไหลตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ วิ่งตรงมาก่อน <coughs> วิ่งตรงมาก่อนเพิ่มความเร็วอีกนิดนึง ค่อยๆเนียนขึ้นค่อยๆเนียนขึ้นนะครับ จับความรู้สึกว่าเราเร็วกว่ารถ6ล้อด้านหน้าไหมถ้าไม่เร็วเราจะเข้าเลย ดู
เร็วกว่า
เร็วกว่าเร็วกว่าก็เติมคันเร่งไป แต่ถ้าไม่เร็วเราต้องเข้าเลย
เอาเลย
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถและเบี่ยงเข้ามา วิ่งตรงมาเรื่อยๆวิ่งยาวๆมานะครับ เห็นไหมผมสอนนักเรียนผมจะไม่บอกให้นักเรียนแช่ขวานะครับ จะให้นักเรียนอยู่เลนกลางไปเรื่อยๆนะครับเพราะเลนขวาเขามีคนที่ขับเร็วกว่าเราตอนนี้ความเร็วที่เท่าไหร่ครับ
90
90บางคนบอกพี่ตั้ม90เร็วมากหนูเคยขับ60มาวิ่ง90หนูรู้สึกว่าเร็ว เราวิ่งว่าเราคิดว่าเร็วยังมีคนเร็วกว่าเรานะครับ ยังมีคนเร็วกว่าเรานะครับ ดังนั้นไม่ควรไปแช่ขวาบังเขานะครับแต่เมื่อเราขับมาปุ๊บทีนี้ด้านหน้าช้าใช่ไหมเราดูขวาครับขวามาเร็วใช่ไหมแล้วดูย้อนหลังไปครับมีมาไหมไม่มีเบี่ยงออกมาครับฮะพอวิ่งตรงมาปุ๊บนะครับตรงมาเดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าเราจะแซงซ้ายนะครับวิ่งตรงมาก่อนนะครับ วิ่งตรงมานิ่งๆอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งอะไรทั้งสิ้นให้เลยมาปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถแล้วเบี่ยงเข้ามาครับ ปุ๊บ เวลาเบี่ยงนะครับให้ตัวเรา เลยเส้นแบ่งช่องแล้วฝืนขืนดึงย้อนกลับนะครับ สมมติว่าเราวิ่งมาจากเลนขวา เราจะเข้ามาเลนกลางฝั่งซ้าย เราข้ามช่องมาปุ๊บพอตัวเราเลยเส้นปะ เข้ามาปุ๊บขืนดึงไปทางฝั่งขวานิดนึงนิดเดียวครับนิดเดียวคิดเป็นมิลลิเมตรเลยนะ คิดเป็นมิลลิเมตรดึงขืนนิดเดียวนะครับแล้วรถก็จะกลับมาอยู่กลางเลนไม่บานออกไปทางฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลี้ยววิธีการดึง ขับรถด้วยความเร็ว รถไม่อยู่ในเลนนะครับดึงเบาๆดูจับอาการ ให้รถนะครับอย่าให้รถมันเฉเราต้องดึงก่อนที่รถจะเฉไป ดึงนิดๆเบาๆแล้วรถจะอยู่ในเลนดึงขวาดึงซ้ายเรื่อยๆนะครับดึงขวาดึงซ้ายเรื่อยๆถ้ารถอยู่ก็ไม่ต้องดึงแต่ถ้ารถเริ่มเฉก็ค่อยๆดึงนะครับ พอทำบ่อยๆมือจะเริ่มนิ่งนะครับนักเรียนเริ่มนิ่งแล้ว มือนิ่งเหรอครับหลับครับ <laughs> เราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยๆวิ่งตรงไปเราจะไม่ออกเลนขวานะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายมีทางเข้ามามีรถเข้ามา <coughs> ทางฝั่งซ้ายด้านหน้ามีรถเข้ามาเราวิ่งอยู่ในเลนของเรานิ่งๆครับ เหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ถ้าได้เปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งตามนะครับเติมคันเร่งตามแล้ววิ่งตรงไปครับ
Keep right at the fork.
แล้วเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าฝั่งซ้ายถ้าเข้าได้นะ ตรงมาก่อนนะครับค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเนียนๆไม่ต้องกระชากไม่ต้องกดกระแทกไม่ต้องคลิกดาวเพิ่มขึ้นเนียนๆใช่ไหลมาเนียนๆไหลมาเนียนๆเลย วิ่งตรงมาแล้วมองไกลๆมีไฟเบรกอะไรไหมถ้าไม่มีตามไปเรื่อยๆกระชับเข้าไปเรื่อยๆ กระชับเข้าไปอีกนิดชิดๆเข้าไปอีกหน่อย เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนิดๆใช่ พอได้ความเร็วที่ต้องการแล้วยกคันเร่งเบาๆ ไหลตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆ นี่ครับ มือใหม่มาเรียนครับผมพาทำแบบนี้เลย พาแซงพาเปลี่ยนเลน ดูระยะการแซงดูระยะการเปลี่ยนเลน ดูคันข้างหน้าแซงได้ไหมเปลี่ยนเลนได้ไหมนะครับคุมรถให้อยู่ในเลน ผมสอนหมดเลยนะครับ ไปเรียนที่ไหนมาทำไม่ได้มาเรียนกับผมเดี๋ยวผมพาทำ
In 600 meters,
นะครับ
take the exit on the left.
ทีนี้ก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะผมพาออกถนนใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะเข้าซ้ายตามรถกระบะข้างหน้านะครับ เลยมาก่อนดูกระจกมองข้างก่อนเห็นหน้ารถแล้วค่อยเบี่ยงเข้ามาเยี่ยมครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้ไว้เป็นแนวทางสำหรับนะครับมือใหม่ในการขับรถนะใครดูคลิป นี้ชอบฝากเพื่อนกดไลค์ผมด้วยนะครับผมไปนะครับสวัสดีครับ
Take the exit on the left.
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม พี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเดอร์กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย